สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกันกับผมพายุเขยผู้ไทยครับมื้อนี้ พาพี่พาน้องมา หาชมบรรยากาศวิถีของคนเลี้ยงควายครับพี่น้อง อยู่ใน ลำพะยังนะครับน้ำแม่น้ำลำพะยัง ที่แห้งขอดนะครับ ที่แห้งลง ก็มีหญ้าเขียวๆให้ควายเล็มนะครับพี่น้อง อ้าวมื้อนี้ก็ จะเว้นคำควายแล้วนะครับ เอาควายมาหาเล็มหญ้าครับ ควายมาเล็มหญ้า ตามวิถีของคนเลี้ยงควายนะพี่น้องน้ำเนี่ยก็แห้ง เชือกของหยัง น้ำก็แห้งครับนี่ละ บรรยากาศน้ำแห้งๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับริมน้ำลำพะยังนะครับ ก็มีหญ้าเขียวๆพอได้ให้ควายเล็มอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อืม ส่งมอบภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับชมกันสุผู้สุคนครับกับช่อง กาลาแมพายุ Channel นะครับพี่น้อง ช่องนี้สิ เฮาสิเฮ็ดเป็นอ่า ช่องเฮ็ดตามวิถีบ้านๆอีสานบ้านเฮาเฮ็ดเกษตรแน่นะครับ อ่าเฮ็ดเกษตรแน่ ให้ พี่น้องเบิ่งวิถี ของเฮานะครับที่อยู่หัวอยู่สวนเป็นแบบใดนะครับ อยู่หัวอยู่สวนเป็นแบบใดนี่ล่ะ การส่งมอบภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับชมกันนะครับตอนนี้ก็ตะเวนค่ำคล้อยตะเวนสิตกดินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตะเวนสิตกดินแล้วก็ จังไดก็ฝากพี่ฝากน้องภาพบรรยากาศ นะครับริมน้ำลำพะยังให้พี่ให้น้องได้รับชมกัน นะครับพี่น้อง ให้พี่น้องคิดฮอดบรรยากาศเก่าๆเนาะ แต่ว่าก็ เป็นภาพที่หน้าแล้งเนาะพี่น้องเนาะเป็นภาพหน้าแล้ง ปล่อยก็ลงเล่นน้ำเนาะพี่น้อง นะ <laughs> ส่งมอบให้พี่ให้น้องสุผู้สุคนได้รับชมกันเนาะพี่น้อง ได้รับชมกัน นะครับ ฝากช่องแน่เด้อพี่น้องเด้อฝากช่อง ฝากพี่น้องไปเบิ่งนำแน่ นี่ครับ นำภาพบรรยากาศควายลงแมบน้ำ นะครับเดี๋ยวเราก็เสียเขาคอกแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ละ ส่งมอบภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชม เพื่อพี่น้องอยู่ทางไกลทางไกล เพราะว่าอยู่ใสภาคใด เพราะว่าอยู่ใสของ ประเทศอยู่ใสของ มุมโลกนี่กะ อีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะส่งมอบภาพบรรยากาศให้ พี่ให้น้องได้รับชมกันครับอ้าวคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขออนุญาตเอาควาย ไปเข้าคอกก่อนครับคลิปนี้เอาไว้คราวนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม